Gunner, A T A T, bunker, fire when ready!
ภายใต้แสงแดดที่แผดเผาเหนือกรุงพนมเปญในวันนี้ บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสีคราม เสียงตะโกนแห่งความเกลียดชัง และเสียงฝีเท้าของฝูงชนจำนวนมหาศาล ดังระงมไปทั่วท้องถนน ที่เคยเต็มไปด้วยการควบคุมที่เบ็ดเสร็จ ภาพของทำเนียบรัฐบาลที่ถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ ไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของความวุ่นวาย แต่คือภาพสะท้อนของการล่มสลายของระบบที่สั่งสมความมั่งคั่ง บนความทุกข์ยากของราษฎรมาอย่างยาวนาน ยุคมืดที่ถูกกล่าวขานถึง ได้มาเยือนอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อเสียงท้องที่ร้องโหยหาอาหาร ดังกว่าคำสั่งการของขุนพลที่เคยเกรียงไกร ความมั่นคงที่ถูกสร้างขึ้นจากกำแพงเหล็กและอาวุธหนัก กลับพังทลายลงในชั่วพริบตา เมื่อเผชิญกับคลื่นมนุษย์ที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไป ความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ที่เริ่มต้นขึ้นบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นเพียงสงครามแย่งชิงผืนดิน หรือปราสาทหินโบราณ แต่แท้จริงแล้วมันคือจุดปะทะระหว่างโลกยุคเก่า ที่พยายามรักษาสิทธิพิเศษผ่านอิทธิพลมืด กับโลกยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความโปร่งใส ในขณะที่กองทัพไทยเลือกใช้ยุทธวิธีป้องปรามเชิงรุกที่ทรงประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีการรบระดับสูงมาใช้อย่างจำกัดวง เพื่อตัดวงจรธุรกิจสีเทา และคลังแสงที่ผิดกฎหมาย ส่งผลให้ท่อน้ำเลี้ยงมหาศาลที่เคยหล่อเลี้ยงระบอบการปกครองในพนมเปญถูกตัดขาดลงอย่างถาวร ความมั่งคั่งที่เคยถูกซุกซ่อนไว้ใต้ดินในรูปแบบของทองคำแท่งและเงินตราต่างประเทศนับพันล้าน กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ความหมาย เมื่ออาณาจักรที่ถูกสร้างบนฐานของความไม่ชอบธรรม เริ่มแตกร้าวจากภายใน สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ได้กลายเป็นเชื้อไฟที่จุดชนวนการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เมื่อค่าเงินเรียวไม่มีค่า แม้แต่จะซื้อข้าวสารเพียงหนึ่งถุง ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูงขึ้นกว่าสามเท่าตัว ในระยะเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ส่งผลให้ประชาชนผู้หิวโซและสิ้นหวัง ตัดสินใจก้าวออกจากบ้าน เพื่อเผชิญหน้ากับอำนาจรัฐ พวกเขาไม่ได้พกพาอาวุธปืนหรือระเบิด แต่พกพาความแค้นที่สั่งสมจากการถูกกดขี่ และการมองเห็นผู้นำใช้ชีวิตอย่างหรูหราท่ามกลางซากปรักหักพังของชาติ การบุกเผาทำเนียบรัฐบาลในครั้งนี้ จึงเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความเน่าเฟะที่ถูกปกปิดไว้ ภายใต้ม่านหมอกแห่งการโฆษณาชวนเชื่อในเวลาเดียวกัน ความอ่อนแอของกองทัพกัมพูชา ที่เคยอวดอ้างแสนยานุภาพ กลับถูกเปิดโปงอย่างหมดเปลือก เมื่อทหารระดับล่าง ซึ่งไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงและขาดแคลนเสบียง เริ่มปฏิเสธที่จะหันปากกระบอกปืนเข้าใส่พี่น้องประชาชนของตนเอง รายงานข่าวกรองระบุถึงการแปรพักตร์และการหนีทัพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทหารที่เคยสู้รบอย่างดุเดือดที่ช่องบกหรือภูมะเขือ กลับต้องเดินโซซัดโซเซ กลับเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อพบว่าครอบครัวของพวกเขากำลังอดตาย ความจงรักภักดีที่เคยถูกซื้อด้วยเงินตรา เริ่มเสื่อมสลายลง ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความหวาดระแวง ระหว่างกลุ่มผู้นำที่กำลังพยายามหาทางหนีเอาตัวรอด ท่ามกลางความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว ก่อนที่พายุแห่งการเปลี่ยนแปลง จะพัดผ่านไปทั่วมหานครพนมเปญ
ความย้อนแย้งที่น่าเจ็บปวดที่สุดในสมรภูมิครั้งนี้
คือภาพของความหรูหราอลังการของอาคารคาสิโน และตึกระฟ้าใจกลางกรุงพนมเปญที่ตั้งตระหง่าน ตัดกับภาพของแถวประชาชนที่ยาวเหยียด เพียงเพื่อรอรับส่วนแบ่งข้าวสาร เพียงไม่กี่กิโลกรัม อาณาจักรที่เคยอ้างว่ากำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด กลับกลายเป็นเพียงปราสาททราย ที่รอวันพังทลาย เมื่อฐานรากของมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากการผลิต หรืออุตสาหกรรมที่ยั่งยืน แต่กลับถูกค้ำยันไว้ด้วยระบบเศรษฐกิจสีเทา ที่กัดกินภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุชัดเจนว่า รายได้มหาศาลที่หล่อเลี้ยงความฟุ้งเฟ้อของเหล่าชนชั้นนำมาจากเครือข่ายฟาร์มมนุษย์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝังรากลึกอยู่ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ปอยเปตและพระตะบอง ซึ่งในวันนี้ได้กลายเป็นเป้าหมายหลักในการกวาดล้างเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย ปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยที่ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ไม่ใช่การทิ้งระเบิดแบบปูพรม ที่มุ่งหวังทำลายล้างชีวิต แต่มันคือการผ่าตัดศัลยกรรมทางทหารที่แม่นยำที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เป้าหมายคือโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติ และการสื่อสารลับของกลุ่มอิทธิพลมืด เมื่อคลังแสงและศูนย์บัญชาการที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คาสิโนถูกทำลาย ระบบนิเวศของอำนาจที่เคยดูเหมือนจะไร้เทียมทาน ก็เริ่มล่มสลายลงในทันที ความล้มเหลวในการปกป้องแหล่งรายได้หลักนี้ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของกองกำลังพิทักษ์ผู้นำที่เริ่มตระหนักว่าเงินรางวัล และสวัสดิการที่พวกเขาเคยได้รับนั้นกำลังมลายหายไปพร้อมกับกลุ่มควันที่พวยพุ่งเหนืออาคารเหล่านั้น ท่ามกลางความโกลาหลนี้ เทคโนโลยีที่โลกไม่เคยคาดคิดอย่าง อาวุธคลื่นความถี่สูง ได้ถูกนำมาใช้ในสมรภูมิชายแดนอย่างเงียบเชียบ อาวุธพลังงานที่มองไม่เห็นนี้ ไม่ได้ทำลายล้างสิ่งก่อสร้าง แต่ทำให้อุปกรณ์สื่อสาร และระบบเซ็นเซอร์ของฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นอัมพาต ทหารกัมพูชาในแนวหน้า พบว่าตนเองตกอยู่ในสภาพที่ตาบอดและหูหนวก ไม่สามารถติดต่อขอรับการสนับสนุนหรือสั่งการใด ๆ ได้ ความไม่แน่นอนนี้สร้างความหวาดระแวงไปทั่วกองทัพ เมื่อความลึกลับของเทคโนโลยีไทยถูกแปรเปลี่ยนเป็นข่าวลือที่น่าสะพรึงกลัวในหมู่ทหารราบ ว่ากองทัพไทยมีอาวุธที่สามารถสลายกองทัพได้ โดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว
แรงกดดันทางจิตวิทยานี่เองที่ทำให้แนวป้องกันที่เคยแข็งแกร่ง เริ่มปริแตก ยิ่งไปกว่านั้นการค้นพบตู้เซฟปริศนาของนายพลกัมพูชา โดยหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยที่แนวหน้า ได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตอกย้ำถึงความเน่าเฟะภายใน ภายในนั้นไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สินมหาศาล แต่ยังรวมถึงเอกสารลับที่ระบุถึงการหักหลังกันเอง ในหมู่ชนชั้นนำพนมเปญ การแย่งชิงผลประโยชน์ในนาทีสุดท้าย ก่อนที่เรือลำนี้จะจมลง ข้อมูลเหล่านี้ถูกแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทำให้ประชาชนที่กำลังอดตาย ได้รับรู้ความจริงว่า ในขณะที่พวกเขาถูกเกณฑ์มาให้สู้รบและล้มตายเพื่อชาติ ผู้นำของพวกเขากลับกำลังเตรียมการหลบหนี พร้อมกับความมั่งคั่งที่ปล้นไปจากหยาดเหงื่อของราษฎร นี่คือจุดเริ่มต้นของความล่มสลายที่ไม่อาจย้อนกลับ เมื่อความชอบธรรมของรัฐบาลพนมเปญสูญสิ้นไป ทั้งในเชิงศีลธรรมและเชิงอำนาจ การลุกฮือของม็อบหิวโซในเมืองหลวงจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความปากแห้งท้องหิว แต่มันคือการทวงคืนศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์จากระบอบที่ทอดทิ้งพวกเขา ในยามวิกฤตที่สุด
ในขณะที่กองทัพไทยยังคงวางกำลังอย่างสงบนิ่งตามแนวชายแดน เพื่อเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ภายในประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีการสนับสนุนอย่างลับๆ จากมหาศาลระดับโลก ที่เห็นพ้องว่า ยุคสมัยของอาชญากรรมที่ครองเมืองต้องจบลงเสียที ยุคมืดของกัมพูชาจึงเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกขณะ ท่ามกลางเสียงไซเรนและแสงเพลิงที่สว่างจ้า ทั่วขอบฟ้าเมืองหลวง
ท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่ลุกโชน
ยุทธวิธีทางทหารได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของการรบแบบดั้งเดิม ไปสู่ยุคแห่งความแม่นยำระดับศัลยกรรม กองทัพไทยได้ส่งฝูงบินอินทรีทอง ที ห้าสิบ ที เอช จากกองบินสี่นครสวรรค์ เข้าประจำการเคียงคู่กับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เพื่อปฏิบัติภารกิจที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลที่สุด ปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเน้นที่การทำลายล้างชีวิตทหารหาญ แต่เป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจมืด และคลังแสงที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ฉากบังหน้า ของอาคารพาณิชย์ และคาสิโนในปอยเปตและพระตะบอง เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นเหนือท้องฟ้าในระดับความสูงที่ยากจะตรวจจับ เป็นสัญญาณเตือนภัยที่สร้างความหวาดหวั่นไปทั่วศูนย์บัญชาการของฝ่ายกัมพูชา เมื่อเป้าหมายที่ถูกทำลายลงอย่างแม่นยำ คือศูนย์เก็บข้อมูลและเซิร์ฟเวอร์หลักของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนมหาศาลที่หล่อเลี้ยงระบบเผด็จการ และการสั่งสมอาวุธผิดกฎหมาย ความเหนือกว่าทางอากาศของไทยในครั้งนี้ ไม่ได้มาเพียงจากกำลังเครื่องบินที่ทันสมัยกว่าเท่านั้น แต่ยังมาจากระบบควบคุมและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า หรือ เอ แว็กซ์ ที่ตรวจจับทุกความเคลื่อนไหวลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทุกการเคลื่อนที่ของฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ฝ่ายกัมพูชา พยายามขยับเข้าใกล้ชายแดน ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากดาวเทียมจารกรรม และโดรนเฝ้าระวังอัจฉริยะ เมื่อมีการเตรียมการยิงเพียงไม่กี่วินาที ระบบตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ ของไทย จะทำงานโดยอัตโนมัติ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาจำนวนมาก ต้องละทิ้งฐานที่มั่น และวิ่งหนีตายเข้าสู่ป่าทึบ ทิ้งร่องรอยของความพ่ายแพ้ และยุทโธปกรณ์ที่ไร้คนขับไว้เบื้องหลัง ภาพของรถถังจำนวน หก คัน ที่ถูกทิ้งไว้กลางสมรภูมิ โดยไม่มีรอยกระสุน แต่ถูกยึดได้โดยหน่วยทหารพรานไทย คือบทพิสูจน์ถึงความสิ้นหวัง และความล้มเหลว ในการบังคับบัญชาของกองทัพกัมพูชาในเวลานี้ แต่สิ่งที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการความมั่นคงโลกมากที่สุด คือการเปิดตัวอาวุธคลื่นความถี่สูง ที่กองทัพไทยเก็บงำมานานหลายทศวรรษ อาวุธชนิดนี้ทำงานด้วยการส่งคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น เข้าไปรบกวนระบบประสาท และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในรัศมีเป้าหมาย ทหารในแนวหน้าของฝ่ายตรงข้ามเล่าว่า พวกเขาเกิดอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรง และเกิดภาพหลอนจนไม่สามารถจับอาวุธ หรือสั่งการใดๆได้ ระบบการสื่อสารผ่านวิทยุ กลายเป็นเพียงเสียงซ่าที่ไร้ความหมาย ในขณะที่โดรนขนาดเล็กของฝ่ายกัมพูชา ที่ถูกส่งขึ้นมาสอดแนม กลับร่วงหล่นลงจากฟ้า เหมือนแมลงที่ถูกยาฆ่าแมลง ยุทธวิธีนี้ไม่เพียงแต่สลายกำลังพลของคู่ต่อสู้ ให้กลายเป็นฝุ่นผง ในเชิงความสามารถในการรบ แต่ยังสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาที่มหาศาล ว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น และมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปไกล เกินกว่าจะจินตนาการได้ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ความตึงเครียดนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ปลายกระบอกปืน แต่ลามไปถึงโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศ มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ต่างออกแถลงการสนับสนุนปฏิบัติการของไทย ในการกวาดล้างฟาร์มมนุษย์ และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ การประกาศจุดยืนที่แข็งแกร่งของกลุ่มพันธมิตรนี้ทำให้ความพยายามของพนมเปญที่จะดึงเอาชาติมหาอำนาจขั้วอื่น เข้ามาแทรกแซง ต้องล้มเหลวลงอย่างสิ้นเชิง เงินทุนต่างชาติเริ่มไหลออกจากกัมพูชาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความไม่มั่นคงในสถาบันการเมือง และเศรษฐกิจที่ล่มสลาย ค่าเงินเรียลที่ดิ่งเหวทำให้เงินสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชา แทบไม่เหลือเพียงพอสำหรับการทำสงครามยืดเยื้อ สงครามในยุคใหม่นี้จึงไม่ใช่เพียงการวัดกันที่จำนวนทหาร หรือรถถัง แต่คือการวัดกันที่ใครมีข้อมูลที่แม่นยำกว่า มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า และมีความชอบธรรมในเวทีโลกมากกว่า ซึ่งในนาทีนี้ ประเทศไทยได้ครอบครองความได้เปรียบเหล่านั้น ไว้ทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จ
เมื่อเรามองลึกลงไปในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้
เราจะพบว่ามันไม่ใช่เพียงการปะทะกันทางทหารแบบดั้งเดิม แต่มันคือการปะทะกันของระเบียบโลกใหม่ ที่เน้นความโปร่งใส กับระบอบอิทธิพลมืด ที่พยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ในช่วงเวลาที่แนวหน้ากำลังเผชิญกับอาวุธคลื่นความถี่สูง ในแนวหลังอย่างกรุงพนมเปญกลับต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจล่มสลาย ในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน การที่ธุรกิจสีเทาและเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกทำลายลงอย่างเป็นระบบ โดยปฏิบัติการร่วมระหว่างไทยและพันธมิตรสากล ส่งผลให้รายได้นอกระบบที่เคยมีมูลค่านับหมื่นล้านบาทต่อปี หายไปในชั่วข้ามคืน เมื่อเงินสกุลท้องถิ่นอย่างเงินเรียลไร้ค่า และเงินดอลลาร์ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ชนชั้นนำที่เคยเสวยสุขบนกองเงินกองทอง จึงเริ่มแตกคอกันเอง การหักหลังและการชิงอำนาจภายในกลายเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดไม่แพ้กัน ยิ่งเมื่อมีการเปิดโปงเอกสารลับจากตู้เซฟปริศนาที่ยึดได้จากแนวหน้า ซึ่งระบุถึงรายชื่อผู้รับผลประโยชน์จากฟาร์มมนุษย์
ยิ่งเป็นตัวเร่งให้ความโกรธแค้นของประชาชน พุ่งสูงขึ้นจนถึงจุดเดือด
ยุทธศาสตร์การรบของไทยในครั้งนี้ ได้รับการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกว่า เป็นยุทธการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่สมบูรณ์แบบที่สุด การที่ทหารพรานจู่โจม สามารถยึดรถถังได้ถึง หก คัน โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่คิดจะสู้รบ สะท้อนให้เห็นว่า สายการบังคับบัญชาของกัมพูชา ได้ขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง ทหารระดับล่างที่อดอยาก เริ่มมองเห็นว่า ผู้นำของพวกเขาไม่ได้สู้เพื่อชาติ แต่สู้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง และกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาตักตวงทรัพยากร ความชอบธรรมที่รัฐบาลพนมเปญพยายามสร้างผ่านการโฆษณาชวนเชื่อ เรื่องอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อน จึงกลายเป็นเพียงคำลวงที่ว่างเปล่า เมื่อประชาชนพบว่าศัตรูที่แท้จริงของพวกเขา ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือความฉ้อฉลที่กัดกินอยู่ภายในทำเนียบของตนเอง อาวุธหนักที่กัมพูชามีอย่าง จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือปืนใหญ่แบบเก่า กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ประสิทธิภาพ เมื่อเจอกับระบบป้องกันการยิงล่วงหน้า และระบบอาวุธพลังงาน ที่ทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์พังพินาศในขณะเดียวกัน ข้อตกลงทางการทูตที่เคยดูเหมือนจะมั่นคง กลับกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ
เมื่อมหาอำนาจโลกเริ่มถอนการสนับสนุนและเปลี่ยนท่าทีมาเป็นการกดดันให้มีการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ การเจรจาลับที่เกิดขึ้นหลังฉากระหว่างผู้แทนระดับสูงระบุว่า มีความพยายามของขั้วอำนาจเก่าในการขอเจรจาสันติภาพเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สิน แต่ฝ่ายไทยและพันธมิตรยืนกรานเงื่อนไขเดียวคือการกวาดล้างอาณาจักรอาชญากรรมให้สิ้นซาก ความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกนาทีทำให้โลกตระหนักว่าสันติภาพที่แท้จริงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตราบใดที่โครงสร้างของรัฐยังคงพึ่งพิงอยู่กับธุรกิจผิดกฎหมายและการกดขี่ข้ามพรมแดน ข้อมูลทางยุทธศาสตร์ยังชี้ให้เห็นว่า กองทัพไทยใช้ระบบการตรวจจับความเคลื่อนไหวที่แม่นยำและรวดเร็วทำให้ทุกความพยายามในการขยับกำลังพลของฝ่ายตรงข้ามถูกขัดขวางตั้งแต่ยังไม่เริ่มปฏิบัติการ นี่คือช่วงเวลาที่หัวใจของภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้จะเปิดเผยให้เห็นว่า ความพ่ายแพ้ของระบอบเผด็จการไม่ได้เริ่มต้นที่สนามรบ แต่เริ่มต้นจากการสูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนของตนเอง เมื่อม็อบหิวโซบุกเข้าเผาทำเนียบรัฐบาล มันไม่ใช่เพียงการแสดงความโกรธแค้นต่อความหิวโหย แต่มันคือการพังทลายของกำแพงแห่งความกลัวที่เคยคุมขังพวกเขาไว้
ยุคมืดของกัมพูชาอาจจะดูน่าสะพรึงกลัวในวันนี้ แต่มันอาจจะเป็นเปลวเพลิงที่เผาไหม้ซากปรักหักพังของความไม่เป็นธรรม เพื่อรอวันที่จะมีรุ่งอรุณใหม่ เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความชอบธรรม และความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง การตัดสินใจของผู้นำที่ผิดพลาดเพียงไม่กี่ก้าวได้นำพาชาติไปสู่หุบเหวแห่งความหายนะที่ยากจะเยียวยา และภาพของทำเนียบที่ถูกเปลวเพลิงเผาผลาญ จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจไปอีกนานแสนนาน ถึงราคาที่ต้องจ่าย สำหรับการทรยศต่อเสียงของประชาชน
เมื่อกลุ่มควันที่เริ่มจางลงเหนือซากปรักหักพังของทำเนียบรัฐบาล สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้ทางการทหารของระบอบเก่า แต่คือความล่มสลายเชิงระบบที่รุนแรง และกว้างขวางเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ผลกระทบจากการปะทะและปฏิบัติการทางอากาศอย่างแม่นยำ ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตของฝ่ายที่พยายามรุกราน พุ่งสูงขึ้นกว่า ยี่สิบสี่ ราย ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่นั่นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความสูญเสีย ความเสียหายที่แท้จริง คือความพินาศของระบบเศรษฐกิจมืด ที่เคยหล่อเลี้ยงชนชั้นนำในพนมเปญ ข้อมูลระบุว่า ทรัพย์สินและเงินทุนหมุนเวียนที่ถูกยึดและทำลายจากรังสแกมเมอร์ และอาณาจักรคาสิโน มีมูลค่ารวมกันนับหมื่นล้านบาท ความมั่งคั่งที่เคยถูกใช้เป็นอาวุธในการซื้อความจงรักภักดี มลายหายไปในเปลวเพลิง ทิ้งให้รัฐบาลพนมเปญตกอยู่ในสภาวะถังแตกอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ค่าเงินเรียวตกต่ำลงจนไร้ค่า ราคาข้าวสารเพียงหนึ่งถุง พุ่งสูงขึ้นไปถึงหลักหลายแสนเรียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่เกินกว่าที่ประชาชนผู้ยากไร้จะแบกรับไหว ความอดอยากได้กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการลุกฮือทั่วประเทศ
ประชาชนที่เคยถูกกดขี่ ได้ก้าวข้ามความกลัว และเดินเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจ เพื่อทวงถามถึงอนาคตที่ถูกขโมยไป ภาพของทหารไทยที่คอยแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่ม ให้กับเชลยศึก และชาวบ้านตามแนวชายแดน กลายเป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลัง ต่อความโหดร้ายของผู้นำตนเอง ปฏิบัติการครั้งนี้ได้พิสูจน์ได้เห็นว่า ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้สร้างขึ้นจากปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือการสะสมอาวุธหนัก แต่สร้างขึ้นจากความกินดีอยู่ดี และความชอบธรรมในการปกครอง เมื่อผู้นำเลือกที่จะใช้สงครามบังหน้า เพื่อปกป้องธุรกิจสีเทา พวกเขาจึงต้องจ่ายราคาด้วยการสูญเสียทุกอย่าง แม้กระทั่งที่ยืนในมาตุภูมิ ในเวทีโลก ประเทศไทยได้รับการยอมรับในฐานะฮีโร่ ผู้กล้ากวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติครั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาค การสนับสนุนจากสามมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ไม่ได้มาเพียงเพราะความสัมพันธ์ทางการทูต แต่มาจากการที่ไทยแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ควบคู่ไปกับหลักมนุษยธรรม ปฏิบัติการช่วยเหลือเหยื่อจากฟาร์มมนุษย์นับพันราย ให้ได้รับอิสรภาพ เป็นเครื่องยืนยันถึงความชอบธรรมที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ
ในขณะที่กองทัพไทยยังคงเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ตามแนวตะเข็บชายแดน ด้วยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไฟของความวุ่นวาย ลามข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทยได้อีก
จุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ ได้สร้างระเบียบใหม่ในอาเซียน ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนของการบังคับใช้กฎหมาย กลับกลายเป็นปราการด่านหน้าในการต่อต้านทุนสีเทา สงครามครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ในโลกยุคใหม่ ข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยี มีความสำคัญพอๆกับกำลังพล การที่ทหารไทยสามารถยึดรถถังได้ถึง หก คันรวด โดยแทบไม่ต้องออกแรงปะทะหนัก คือบทเรียนราคาแพง ที่กัมพูชาต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเสียดินแดน แต่คือการเสียศรัทธาจากกองทัพ และราษฎรของตนเอง ยุคมืดที่ปกคลุมพนมเปญในเวลานี้ อาจดูเหมือนจุดสิ้นสุด แต่มันคือการนับถอยหลังสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล โดยมีประเทศไทย ยืนหยัดเป็นเสาหลักแห่งเสถียรภาพที่มั่นคงที่สุด
ย่อหน้าที่หนึ่ง ภายใต้เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำทำเนียบรัฐบาลกลางกรุงพนมเปญ ภาพของฝูงชนผู้หิวโหยที่บุกทลายกำแพงแห่งความกลัว กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของระบอบที่กดขี่ประชาชนมาอย่างยาวนาน วิกฤตการณ์เศรษฐกิจที่รุนแรง จนเงินเรียวไร้ค่า และข้าวสารมีราคาสูงเกินเอื้อม คือผลพวงโดยตรงจากการที่ท่อน้ำเลี้ยงมหาศาล จากธุรกิจสีเทา และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกตัดขาดลงอย่างถาวร โดยปฏิบัติการผ่าตัดทางยุทธศาสตร์ที่แม่นยำของกองทัพไทย ที่ได้รับความชอบธรรมและความเชื่อมั่นจากประชาคมโลกอย่างเต็มเปี่ยม ย่อหน้าที่สอง ด้วยความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย กองทัพไทยได้ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และอาวุธคลื่นความถี่สูง ทำลายเป้าหมายทางทหาร และคลังแสงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินอย่างแม่นยำ ส่งผลให้สายการบังคับบัญชาของฝ่ายกัมพูชา ต้องพินาศลงในชั่วพริบตา ทหารระดับล่างที่ขาดแคลนเสบียง เริ่มละทิ้งฐานที่มั่น และรถถังจำนวนหกคัน เพื่อหนีตายเข้าสู่ป่า ทิ้งให้เหล่าผู้นำที่ช่อฉน ต้องเผชิญกับพายุความแค้นของประชาชนเพียงลำพัง ท่ามกลางการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย
ที่ประสานมือกับไทย เพื่อกวาดล้างอาณาจักรอาชญากรรมข้ามชาติให้สิ้นซากจากภูมิภาคนี้ ย่อหน้าที่สาม บทสรุปของสมรภูมิครั้งนี้ คือรุ่งอรุณใหม่แห่งความมั่นคง ที่ประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกับมนุษยธรรม ชัยชนะที่ได้มาไม่ใช่เพียงการทำลายล้างกำลังพล แต่คือการสถาปนาระเบียบใหม่ที่ยั่งยืน บนพื้นฐานของความถูกต้องและการปกป้องอธิปไตย เมื่อยุคมืดที่ปกคลุมด้วยความฉ้อฉล ถูกชำระล้างด้วยเปลวเพลิงแห่งความจริง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะก้าวไปสู่ยุคสมัยที่ความปลอดภัยของพลเมือง ถูกค้ำประกันด้วยเทคโนโลยีชั้นเลิศ และความร่วมมือระดับสากลที่มั่นคงตลอดกาล